เค็มมาก วันนี้ไม่ใช่ปลาร้าคุณโบอะ
มาแล้ว
ที่นี่มีผักกาดด้วย น่าตื่นเต้นไหม
ฮึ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 
โคตรเจ็บ
ธรรมชาติโอ้ย
คือมันไม่ร้อนธรรมดา
ร้อน
bowkanyarat เย้ อ่ะตอนนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะแม่
นครปฐมค่ะ
จะบอกว่านครปฐมของกินเยอะมากนะคะนอกจากก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแล้วนะคะเรายังเจอร้านหมูกระทะคือ
ทุกคนจะต้องกินหมูกระทะแน่ๆก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาหาร้านหมูกระทะกัน
แต่หมูกระทะที่เรามาวันนี้ก็คือชื่อร้านนี่ หน้าวังช่างกิโลร้านนี้นะคะคนละเก้าสิบเก้าบาทถูกมากราคาดีคือดีมากนี่เข้าไปเลย และตอนนี้เราจะพาทัวร์ทุกคนอันนี้คือเก้าสิบเก้าบาทคือครั้งที่แล้วเราไปจังหวัดอะไรนะอยุธยาใช่ปะ
แต่ว่าอันนี้คือไม่รวมน้ำนะก็คือน้ำก็คือแยกน้ำก็คือจะเป็นแบบว่าไม่ได้ refill ไม่ได้อะไรเนาะสั่งแยกมาก็สิบบาทยี่สิบบาทประมาณนี้นะคะ
และของเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะเดี๋ยวปิดปากก่อนของก็จะมีเป็นนี่หนึ่งก็คือเป็นหมึกกรอบแล้วก็มีปลาหมึกด้วยเฮ้ยนี่น่ารักมากเลยคืออะไรอ่ะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยว insert ให้ดูอีกทีแต่ว่าที่ชอบคือมีหมูสามชั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่ากินหมูกระทะทุกคนจะรู้เลยว่าหมูสามชั้นคือสำคัญมากๆนี่ผักเรียงรายประมาณนี้ และยังไม่พอเท่านั้นค่ะสามารถตำส้มตำได้ด้วยยังไม่พอเท่านั้นมีขนมปังปิ้งด้วยคือปิ้งเองได้เลยนี่โซนนี้จะเป็นโซนน้ำแข็งใสและนี่ยังไม่จบแค่นั้นอันนี้จะอุ้ยชอบชอบอันนี้มากตอนแรกนึกว่ากุนเชียงอันนี้คือไส้กรอกแดงอันนี้คือไส้กรอกแดงยำนะคะแล้วก็มีหมี่หยกหอยจ้อหรืออะไรสักอย่างสปาเกตตี้เกี๊ยวโอ้โหและน้ำจิ้ม และก็จานจะบอกว่าถ้าเกิดว่าตักแล้วก็กินไม่หมดก็คือปรับขีดละหนึ่งร้อยบาทซึ่งเขาก็ทำถูกแล้วเพราะว่าของทุกอย่างอ่ะมันเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตักนะคะแล้วก็เอาไปเรียงที่โต๊ะกันนะคะโอเคค่ะมาที่นี่นะคะจะไม่โชว์ skill การตำส้มตำไม่ได้นี่ เราถือว่ามาเปิดครกเลยนะอู้ แล้วก็ เอานะ หลังจากนั้นถั่วฝักยาวค่ะอุ้ยมีกั้งให้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
บุฟเฟ่ต์เหรอคะ
ค่ะ
อันนี้คือกั้งนี่กินยังไงนะคะแบบเอาไปต้มหรือว่ากินดิบได้เลย
ส้มตำหรือว่าลวกหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ
มีกุ้งสดด้วยป่ะคะ อ๋ออู้อันนี้มีทุกวันเลยไหมคะกั้ง
มีแค่กั้งอย่างเดียว
มีกั้งให้ด้วย
จะมาส่งวันไหน
แล้วแต่ว่าของจะมาส่งวันไหนแต่วันนี้เราโชคดีที่ว่ามีกั้งด้วยเฮ้ยเวอร์มากเลยนะเก้าสิบเก้าบาทตอนที่เขาเดินมาแล้วเอากั้งมาเท่มากเลย
มันรู้
เออเหมือนแบบส้มตำกั้งสดอะ จากนั้นมะเขือเทศ เค็มมาก
แต่
วันนี้ไม่ใช่ปลาร้าคุณโบอะ หลังจากนั้นใส่กั้งค่ะเฮ้ยเกินเบอร์ไปนะถ้าเกิดจะมีกั้งให้ข้าวยากหมากแพงยังมีกั้งฟรีนี่หลังจากนั้นก็ยังมีมะละกอ โอ้โหทุกคนนี่คือร้านบุฟเฟ่
ขอกินได้ไหม
ขอกินหน่อยได้ไหม
ขอกินหน่อยได้ไหม
ไอ้นี่มา insert ไอ้นั่นไปที่มันดังใน TikTok อ่ะ
กินด้วยได้ไหม
อือหือ อีหลีบอขอบคุณมากเพชร
อร่อย
โอ้โห โอ้โห
เต็มแล้วเต็มแล้ว
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟ นี่คืออะไร
มันไม่เปรี้ยวมากอ่ะ
คืออะไร
อร่อยเลยอ่ะ
ก็คือตรงนี้ต้องนั่งรอนักแสดงสองท่านต้องนั่งรอเพราะว่าเจ้าของร้านไปซื้อไข่แล้วกินอะไร
ส้มตำ
ส้มตำที่โบตำเป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหมน้องน้อย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
อร่อยที่สุดเลยเนี่ย
อร่อยมากเลยเหรอ โบตำอร่อยมากเลยเหรอน้อยกินกั้งให้ดูหน่อยได้ปะ
ยังไม่ได้ถ่าย
อ๋อ <laughs> รอถ่ายก่อนโอเคโอเค
อร่อยจริง
อยากชิมอ่ะแม่ขอกินคำหนึ่ง
มันไม่เปรี้ยวมาก
เฮ้ยมันตำอร่อยจังวะเป็นคนตำส้มตำอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ
กินก้างด้วย
อืออร่อยมากเนี่ยเอาเอานั้นมาเดี๋ยวดูว่าอร่อยจริงเปล่าตามมา นู่นกล้องนู่น
กินแล้วยิ้มมาไม่ได้
อายกล้องใช่ปะ
ปลาร้าอร่อย
เนย
งาม
อร่อยค่ะ
จริงนะ
จริงอร่อยจริง
จริง ไข่มาแล้ว
ยี่ไข่มาแล้วโอเคค่ะ ตอนแรกถามเขานะทุกคนโบถามเขาว่าอันเนี้ยแบบแบบเนี้ยที่โบกินอยู่เนี่ยได้ทุกวันไหมเขาบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะมีไข่มีอะไรแบบนี้เลยถ้าเกิดทุกคนมาก็คือต้องได้แบบนี้ถ้าไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะเพราะโบก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โบมาวันนี้โบเจอแบบนี้ มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะสมควรกับการกินแล้วตอนนี้หิวไหม
โอ้โหไม่ได้กินอะไรแต่เช้าแล้ว
ตอนตอนนี้ลุงรถตู้ที่ที่มากับเราทุกทุกรอบอะน็อกไปแล้วแกคงงงอะเนาะไอ้พวกนี้คือมันหาร้านกินอย่างเดียวอะตั้งแต่เช้าก็คือไปมาสองแล้วก็คือไปร้าน
ไก่มะระโอ่งหนึ่งแล้วก็ไปคาเฟ่มาหนึ่งและตอนนี้ร้านสุดท้ายของเราก็คือที่นี่นะคะ
ไก่มะระ อันนี้คือแนะนำแบบยังไม่ได้กินนะแต่รู้สึกว่าแบบแค่ดูอะของแบบคุ้มไม่ไหวอะเนี่ยอะ
อืม กดไว้
มีหมูเด้งอะเกินไปแล้วนี่สามชั้นเกรียมเกรียมค่ะมากินสามชั้นก็คุ้มแล้วเฮ้ยไม่รู้จะกินอะไรว่ะมันเยอะไปหมด นี่คือ
มาแล้ว
ที่นี่มีผักกาดด้วย น่าตื่นเต้นไหม
อืม
หลังจากที่ทำห้องมานานเป็นยังไงบ้าง
ที่มันอร่อยมากโบ โอ้
ไหนไหนน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเหรอนี่คือน้ำจิ้มนะคะ
ที่ลุงนครปฐมมากินกันเด้อ
นี่ ใครอยู่นครปฐม เอฟ ซี ชื่ออะไร
จำไม่ได้
เขาน้อยใจนะจำชื่อเขาไม่ได้
มันเยอะไง
โอ้โหเยอะมากเลยประมาณกี่คน
มันเยอะเก้าสิบแปดคน
เพื่อนในเฟซมีกี่คน
สามสิบ
คุยทุกคนมันเกลียมมากเลยอ่ะ นี่
เขาคนจะเยอะตอนเย็นๆน่ะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าเก้าสิบเก้าบาทเขาจะขายราคาแพงกว่านี้ก็ได้นะอันนี้คือบอกบอกผ่านเจ้าของร้านเลยแก๊สก็ขึ้นแล้วอ่ะ
ได้ ไม่ ไม่ถึงร้อย
อือ
ของสดดีจังเลยอ่ะ เฮ้ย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 
ไงปลาหมึก อืม
ปลาหมึกสด
ไม่ใช่ของสดแต่ว่าอร่อย
มันเด้งดิเด้งเหมือนไพ่อะป๊อกเด้ง
อันนี้ลองชิมหมูเด้ง
อือหือ
อืม
อือ
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยจน
พุ่ง
อืมเฮ้ยแต่มันกระเด็นนะโปรเจ็บ
ธรรมชาติเฮ้ย
โอ้โห ร้อนมากชอบกินอันนี้มากเลยนวด
อยู่ใกล้ๆบ้านจะมากินทุกวันเลยนะ
เออเฮ้ยมัน
คนเดียวสบายๆร้อยหนึ่งร้อย
อันนี้คือต้องชมเลยคนหาร้านเก่งมากใครทั้งคู่ช่วยกันเก่งมากคือร้านแบบตอนเช้าก็คือเลิศตอนตอนเย็นนี่ยิ่งกว่าแต่เลิศทั้งคู่
เก่ง
หืมทำไมปลาหมึกนี่มันนุ่มจังเลยอ่ะขอชิมน้ำซุปหน่อย
กินเหมือนหิวเลย
อุ้ยน้ำซุปก็จะแบบว่าไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นแต่ว่าเป็นน้ำซุปแบบผักอะแล้วเราใส่ผักลงไปแล้วแต่โอเคค่ะทุกคนข้อเสียคือร้อนเกินไปที่นี่คือเขาต่อแก๊สตรงจากไอ้นี่เลยนะใครที่ชอบกินแบบทันใจก็คือแนะนำ
โอ้ พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
อืออร่อยมากเลยอะมากๆแบบไม่อวย
อือหืออร่อยเลย
โอ้ แต่ย่างเนยอะคือมันจะไม่มีที่ระบายเนยใช่ปะมันจะโดนขังอยู่ในนี้ ย่างดอกไข่จะใส่กับเห็ดเข็มทอง ไม่ยังยังยัง เดี๋ยวให้คำพองมา ใครอยู่นครปฐมถ้าไม่รู้จักร้านนี้คือพลาดมากเลยนะอยู่กรุงเทพนี่อิจฉาเลยอะไม่มีเลยนะราคาเนี้ย
ยังไง
99 บาท ถ้าเกิดมากินแล้วตกคนละร้อยห้าสิบอะยังถือว่าคุ้มเลยนะเพราะว่ามันมีทุกอย่างเลยอะยกเว้นกุ้ง
รถไฟก็วิ่งผ่านนะเพื่อนมีรถไฟด้วยโอ้เจริญมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมีรถไฟด้วย ถ้าไม่ใช่ลุงน้อยพูดนี่ไม่น่ารักนะ นี่คือก็อยากลองจิ้มซีฟู้ดอะทุกคนซีฟู้ดคือพริกสดนะคะซีฟู้ดคือเป็นพริกสดแบบนี้เลยแต่ยังไม่ได้ลองชิมนะ
อืม สดน้ำก็ชื่นใจแล้ว
คือมันไม่ร้อนธรรมดา
ร้อน
เนี่ย แบบนี้จุ่มแบบนี้
อืม มันหิวอ่ะ
อืมคือไอหมูสามชั้นอะพอมันลงไปใช่ปะมันจะคลุกเนยอะแล้วมันก็จะหอมแล้วพอไปคลุกไข่มันก็จะมีกลิ่นไข่แล้วพอมากินกับน้ำจิ้มสุกี้คือพอดีแต่โบแนะนำน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มสุกี้เลิศคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม
จะหอม ตรงไว้นั้นอ่าน
ร้อยหนึ่งยังซื้อหมูโลไม่ได้เลยนะ
เออว่ะใช่ปะหมูโลเท่าไหร่ไม่กินหมูโลนึงก็คุ้มมากอะ
สองสองร้อย
อืออร่อยอ่ะลุงน้อยกับมาม่าดำเนินรายการหน่อยโบขอทำธุระแป๊บหนึ่ง
เพื่อนๆมากันเด้อถ้าบ้านใกล้ๆก็มาเลยเนี่ยมอไซค์มาเนี่ยอยู่หน้าวังเนี่ยหน้าวังหมูกระทะ
เป็นยังไงบ้างหน้าวังหมูกระทะ
อร่อยต่อไปนี้เราจะออกต่างจังหวัดบ่อยๆชานเมืองอะสมุทรสาครไปยัง
ไปมาแล้วนิดนึง
ไปมาแล้วนะ
ไปมาแล้วที่หนึ่ง
ไปมาแล้วไปปทุมไปอยุธยา
เคยเห็นเพื่อนที่แบบเอออตามเพื่อนปะ
อยากให้ไปร้านไหนเพื่อนๆก็คอมเมนต์มานะ
ใช่ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย
ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะตามไปดูไม่ได้ตามไปกินนะ <laughs> แปดริ้วก็น่าไปนะโบใกล้ๆ
เออว่ะแปดริ้วมีอะไรอร่อยคอมเมนต์ได้ไหม
นะ พอแปดริ้วก็สี่สิบกว่าโลเองเปิดถึงเลย ส้มโออร่อย
หมูเด้งหมูเด้ง
นครปฐมส้มโออร่อย
มันอมความร้อนมากคือข้อเสียเลยนะดูทุกคนดูควันเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวทุกคนหาว่าโกหกคือมันร้อนมาก อร่อยไหมแม่ปลื้มไหม อืม และส้มตำ อืมนี่คือกั้งเดี๋ยวดูกันข้อเสียของกั้งคือไม่ว่าเราตัวใหญ่แค่ไหนพอแกะออกมาเหลือแค่นี้ทั้งตัวมันมีแค่นี้เหรอลุงน้อยส้มตำกั้งสด
ใจ
อืมกั้งไม่คาวเลยค่ะ
ใจสลาย
อือแม่ไม่พูดอะไรเลย
พูดไปเยอะแล้วไง
ตัดช่วงที่แม่พูดให้หน่อย คนตัดช่วยหน่อย
อร่อยค่ะ อ๋อ พูดไปเยอะแล้วไง
ถ้าให้เลือกระหว่างอันนี้กับอันนี้เลือกนะ
มันอร่อยคนละอย่างอ่ะอันนู้นมันโล่งคออันนี้มันชื่นใจ
แต่หมูเด้งไม่ธรรมดา
อืม
หมูเด้งค่ะ
เดี๋ยวขึ้นขอนแก่นจะกินนี่
จำคำนี้ไว้
มันจะกินก๋วยเตี๋ยวให้สองชามอ่ะมันกินได้เรื่อยๆว่ะ
ได้เลยไม่ไม่ไม่เคยห้ามเลย
ไม่จำกัดเวลาเหรอ
โอ้
ขอไอ้นี่นะยำอ่ะยำอะไรที่มันมีอ่ะมียำเล็บมือนางด้วยจ้ะในราคานี้จ้ะ หืมรสชาติไม่ได้จัดมากแต่ว่ามียำเล็บมือนางก็ถือว่าคุ้มต่อไป อันนี้ของกินเล่นนะฮะ แม่ชอบกินหอยจ้อลุงน้อยก็ชอบ เป็นยังไงให้แม่บรรยาย ลุงน้อยเอามาตามจริง
งบดีเนาะ
อันนี้เป็นเกี๊ยวเกี๊ยวหมูน่าจะเป็นหมูเด้งอ่ะ
อืม
อร่อยอันนี้เป็นยำหรอหรือว่า ไส้กรอกแดงใส่ซอส
ตบด้วยน้ำเพื่อนๆมาตบด้วยน้ำมันร้อน
ทำไมมันหอมเนยอ่ะไส้กรอกแดงอร่อยมากแต่มันอาจจะไม่ได้มีความกรอบหรือว่าความอะไรเพราะว่าเขาเอามาทำเป็นแบบนี้แต่รสชาติดีเลยนะมันก็งงว่าทำไมไส้กรอกไหนก็ไม่อร่อยเท่าไส้กรอกแดงอ่ะ หืมอร่อย แล้วนี่คือเป็นไฟ หืมฉันไปจะไม่กรอบแล้ว
เฮ้ย
สปาเกตตี้
กินได้เยอะ
หืม
เดี๋ยวไปตบน้ำแข็งใส่ก่อนถ้วยหนึ่ง
สปาเกตตี้ก็ธรรมดายังธรรมดาอยู่แต่ว่าถ้าให้พูดโดยรวมนะคะโคตรคุ้มมันเก้าสิบเก้าบาทแล้วมันแบบเอออาหารนะมีตามนั้นอ่ะมันมันเยอะมากเลยอ่ะขอปิดท้ายด้วยสามชั้น โอ้โห ของหวาน เอาแล้วจะบอกว่า
ใครที่มีปัญหาอะไรรีบไปหาหมอนะลุงน้อยน่ารักมากเลยนี่ขอชื่นชมแกไปหาหมอเองไปเองก็คือแกบอกว่าแกเป็นอะไรแบบข้างในแกเป็นอะไรแกรู้ตัวแล้วแกก็ไปหาหมอแกจะไม่แบบทนอ่ะจะไม่แบบไม่เอาเกรงใจลูกหลานไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้พูดไม่ได้นะ
จบวันนี้นะคะขอสามคำให้ร้านนี้
สุดยอดมาก
คุ้มเกินคุ้มอ่ะ
ตังร้อยในกรุงเทพซื้ออะไรไม่ได้นะฟักแป๊บก็หมดแล้วนะ
ซื้อได้ซื้อได้
แตกแป๊บก็หมดแล้วอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ถ้าใครที่ใช้ตังค์ไม่เป็นนะไม่รู้หรอก
อ๋อหมายถึงว่าหม่าม้าจ่ายตลาดแล้วหม่าม้าจะรู้ว่าข้าวของตอนนี้มันแพงมากก็จะบอกว่าคุ้มมาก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 เลยนะคะแล้วก็อย่างเราสามคนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินให้หมดนะแต่สั่งประมาณนี้สามคนเขาได้เงินจากเราประมาณอ่ะสมมติตีแพงๆเลยนะคนละร้อยห้าสิบได้แหละสี่ร้อยห้าสิบหมดเนี่ยนะสี่ร้อยห้าสิบมีน้ำด้วยมีของหวานโอ้โห
อืม
เอออร่อยมากทุกคนก็ใครที่อยู่แถวนครปฐมนะคะอย่าลืมมานะคะเราชี้เป้าแล้วนะคะตรงนี้จะอยู่แถวหน้าโรงเรียนพลทหารอ่ะนี่นี่นี่เพชรถ่ายไป
สถานีตำรวจภูธร
ตำรวจภูธรสำหรับวันนี้นะคะนครปฐมประทับใจมากแล้วก็คิดว่าต้องกลับมาอีกอยู่แล้วเพราะว่าร้านอาหารเยอะมากแล้วก็ไว้ครับ ไว้คราวหน้านะคะมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าอยากให้ไปร้านไหนนะคะสำหรับวันนี้โคตรคุ้มเลยค่ะทุกคนก็มากินกันได้นะคะรสชาติการันตีค่ะอร่อยนะคะพวกแบบย่างเนยต้มๆเลยอร่อยมากน้ำจิ้มสุกี้อร่อยมากสำหรับวันนี้พวกเราสามคนและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนชุดที่ใส่อยู่คือของโครซี่นะคะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย
ปิดเกตสิ